ให้คนที่ว่าสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนี่ผมกับแอดมินโคโตะไซเกิลอีกครั้งนะครับผมนะซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในช่วงกิจกรรมฉลอง 4 ปีของช่องเรานั่นเองนะครับผมนะ ซึ่งไม่ใช่ไอตัวนี้แน่ๆนะผมซึ่งตัวที่เราจะแจกก็จะมีนี่นั่นเองครับผมนะ2ตัวนะ นี่เป็นคอคาร์ดนะครับผมตัว Optimus Prime ของ Transformer Legacy นั่นเองนะผมที่จะแจกสำหรับคนดูธรรมดาเข้าร่วมกิจกรรมกันได้นะผมซึ่งผมก็จะทิ้งลิงก์โพสต์ไว้สำหรับเข้าร่วมกิจกรรมได้ตรงนี้เลยนะครับผมนะอ่านกติกากันดีๆแล้วไปเข้าร่วมกันได้นะผม และอีกตัวหนึ่งสำหรับคนที่สมัครสมาชิกระดับสุดยอดผู้ศรัทธาเกิน 2 เดือนนะผมรับตัวนี้ไปเลยนะผมนั่นคือ Yolo Park Optimus Prime ของภาค Rise of the Beast นั่นเองนะครับผมนะก็อย่าลืมเข้าร่วมกันนะผมนะซึ่งสำหรับคนที่สมัครสมาชิกก็ไม่จำเป็นต้องไปทำกติกาของโพสต์เนาะผมก็จะเอาชื่อเนี่ยมาสุ่มเองนะครับผมนะส่วนคนที่อยากได้คอคาร์ด Optimus ตัวนี้ก็สามารถเข้าร่วมกิจกรรมกันได้ที่โพสต์ที่ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านใต้ description คลิปนี้ได้นะผมนะก็อย่าลืมไปเข้าร่วมกันนะครับผมนะ โดยเจ้าตัวกิจกรรมเนี่ยก็จะอยู่ถึงวันที่ 7 มกราคมซึ่งเป็นวันครบรอบ 4 ปีของช่องเราพอดีนะผมก็อย่าลืมไปเข้าร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะครับ บ๊ายบาย